君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのもっと噂の Dreaming Girl 忘れないで。でも気持ちは
ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะนะวันนี้ก็จะมาเล่นเกม Modern Warship ก็ จากนั้นเราไปเริ่มกันเลย เกมก็จะเป็นเกมแนวเรือรบ ซึ่งมันไม่มีเรือรบไทย ก็เราก็ไปแต่งเองให้มันคล้ายเรือรบไทยเอาก็ได้ มา ก่อนอื่นเราต้องเอาเรือหนีก่อน เพื่อเราจะปล่อยฮอตรงนี้เราก็จะไปปราบ ฮอฮอตรงทางแล้วก็จะเอาเรือลำนี้ไปประจันบานต่อ เป็นไงความคิดสามร้อย ไอ คิว ร้อยล้านด้วย ก็ชิวๆไปนะทุกคน ป้ายพอเรือได้อ่ะ ป้ายโก โกทุกคนจังหวะนี้ เฮลิคอปเตอร์ อ่าเราเจอศัตรูแล้ว เดี๋ยวยิงไว้นี่กันภูเขา เศษซากอันตราย นี่แหละ แล้วเราก็ไปเคลียร์กับเรือได้เลย เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเสียงมิสไซล์ นี่นี่แล้วก็ยิง อ่าแล้วเดี๋ยวเฮลิคอปเตอร์เราก็จะตาย ยุทธนะวันนี้แผนของเรานะคือจะพังเรือบรรทุกเครื่องบินให้ได้ นั่นแหละ ต้องพังเรือบรรทุกเครื่องบินให้ได้ ไอเรือลำนี้มันไม่เห็นเราเลยล่ะ ไม่เห็นทำอะไรเราเลย เอองั้นก็สวย อ่ะเฉยๆไปเลย <laughs> มันไม่สนใจเราเลยทุกคน เราโดนคนมือเหรอนี่ เอาละเออช่างมัน เอ้ยเรือดำเรือดำน้ำเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อย่าเพิ่งดำ ให้ดำหรอก ดำยังไงก็โดนอยู่ดี อาฮะคิดว่าจะยิงมาได้เหรอ คนละชั้นเออขอโทษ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  ยังไงก็จะปราบมันอยู่ดีนะ ตอนนี้เรือมีอยู่สามลำ รวมเรือดำน้ำลำนี้ ยิงพูขอความช่วยเหลือกัน เราจะเมินมันดีไหมท่านผู้ชม เออเมินมันเลย ไปทำภารกิจของเราต่อ เฮ้ยเดี๋ยว โอเค ทำไมมีแต่เรือที่มันไม่ค่อยอึดเลย เพราะเพราะเราเสียเรือไปแค่ลำเดียวเอง ทีมเราเสียเรือแค่ลำเดียวเอง ลำอื่นไม่เสีย เอ๊ะ แต่ทีมแดงเสียไปหมดเลย แย่มากเลย ปราบเรือบรรทุกเครื่องบินต่อ เอ๊ะ อ้าวเรือบรรทุกเครื่องบินถูกพังไปแล้ว โอ้แย่ งั้นเอาเป็นว่าเราไปปราบไปเรือคันข้างหน้าเราก็แล้วกัน ก็ชิวๆไปเลย เรือมันเร็วด้วย และเรือเราไม่เร็วอะไรเลย ความเร็วก็ไปที่ยี่สิบน็อต นั่น อ้าว อ้าว ยังไม่พัง งั้นเดี๋ยวเราไปนี่รอก็ได้ รอให้เรือมันไปของมัน เดี๋ยวเราไปป่าไปเรือลำนี้กัน โอเค เออเรือชนเขานะ ไปแล้ว เดี๋ยวเราจะมุ่งหน้าไปหาเรือลำนั้นกันแล้ว เรือพัง ก็สำหรับใครที่ชอบอุ้ยมันเยอะจัง ก็สำหรับใครที่ชอบดูคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปอื่นด้วย สำหรับวันนี้สวัสดีท่านผู้ชมที่เข้ามาดูด้วย
Have you tried crossing over yet? I wanna die, wanna die,